สบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน สบายดี FC ที่หักแพง พบกันเช่นเก่าเช่นเคยป้าลุงกับซ่องบ่าวขวัญบ้านนา พาน้องมวยเพิ่นมาขุดกบป้าลุง
ได้อีกแล้ว คือมานแท้
มากัน 3-4 คนป้าลุงเอ้ย
สบายดีป้าลุงหาจีดี
มื้อนี้
มาป้าสร้างได้แล้วพี่
เกิดหยังขึ้นป้าลุงไปมาเบิ่งกัน เสียงอีสังนี่
ได้แล้วพี่น้องนี่
โอ้ยป้าลุงอ้าโธ่ น้องมวยซะมันใหญ่แท้น้องมวย
หักขาเลยพี่น้องป้าสร้างหักขาเลยป้าเท่าแห้งเลยพี่น้อง
อ๋อโธ่
มันบอกให้ป้าสร้างปล่อยพี่น้อง <laughs> ป้าสร้างกับบ่ยอมปล่อยใส่ของไว้เลยพี่น้อง
น้องแคนดี้นี่ช่างประมาณแท้แคนดี้นี่
สบายดีป่ะลุงลูก โอ้ผืนน้ำกบ บัดเด้นะป้าแหลกอะยุ่งตัวบักใหญ่พวก
ทางนั้นก็ได้ปะลุงเอ้ย พูน
ป้าแหลกก็ได้ตัวบักใหญ่
ทางนั้นก็ได้กบคือกัน
น้องมวยนี่ขี่กระปุกแท้
มีแต่น้องมวยและปลาลุงเอ้ยที่บ่ได้
บ่มีแท้ บ่มีเนาะลูกหุ่นเนาะ น้องมวยนี่บ่ทันได้พอเตอน้องมวยนี่
ปอดปลาขอน ปลาลุงเอ้ย ปลาขอน เบิ่งปลาลุง น้องแคนดี้เพิ่นก็มาหาเลาะขุดกบว่าซั่น
หาหูยากแท้พี่น้องเอ้ย แต่คู่มันแนวใดเนาะ
แต่น้องมวยก็
บ่ชำนาญคือป้าแหล่เพิ่น
มากบ่ทันได้พอโตน้องมวยเพิ่นก็ได้ปลาลุง
น้องมวยเพิ่นบ่มานเด้
เพิ่นก็มาหาน้ำหมู่หั้นแหละ เพิ่นเห็นซับไว้หน้าไปหากบได้หลาย
อะไรเฮ้ย โหแล้วพี่ไว้เพิ่นได้กบได้โตอีกนี่
<laughs> ขอนาทีไว้อีหยังหวานน้องมวย จ้ออีสาน บ่ได้กบแล้วจะบ่มาน
แต่เก่าน้องมวยมานมานได้แต่เก่า
ไปปลาลุงนำเข้าไป มาลุ้นกันว่าสิได้หรือบ่ได้ฮู้นี่
มันบ่ได้เลิกบ่ปะ บ่มีเหรอ
หึ
น่ะสุดแล้วเด้อ ไม่มีอะไรเลย
บ่ได้เลยปลาลุงเอ้ย
ของเป่า เหี้ยยัง กบ
เกิดหยังขึ้นกับน้องหมวยพะ ยิ้มไปเป้ยเลย
แล้วใส่เรียลอกก็ได้อีกแล้ว ถึงแล้ว ทั้งแรกรวยก็รวยมากอยู่ แล่ขึ้นแล้วแล่ลงแล่ลงแล่ขึ้น
เพราะว่ายามถ้าเราเกี่ยวข้าวแล้วนี่มัน กบมันก็สิอยู่รูปะลุงเอ้ย
ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ป่ะ
นั่นแหละ
ก็ไปมาเต้นมันดง
แม่ก็ยัง เต้นกันมาเลยลิบติดลง มันทมมันหรอปะ
เออได้
เห็นหรอป่ะ
เฮ้ย
เกิดหยังขึ้นปะลุง
เอากล้องเข้าไปใกล้ๆเอ้าดุดลงอีกแล้ว
โอ้ยตัวใหญ่อะลี
ได้น้องหมวย
น้องหมวยเพิ่นเห็นปะลุงเอ้ย
ดุดลงเลย ไม่เที่ยวได้เนาะ
ป้าตัวยื่นมาหน้าโถ
เฮ้ยเด้อเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอากล้องมา
ไปน้องแคน
บ้า
มาแล้วปะลุงเอ้ยโอ้ย จกกันไหม
มือขวดบ่ถึง บ่ว่าสิจกอันนี้
สังเกตปะลุง
น้องแคนดี้แล้วนะโจ๊ก
ขอบคุณค่ะปลาแหละ ไม่แต่ขี้ต้มปลาลงเลย
เพิ่นได้นะแว่นเพิ่นขุดเองดอกปะลุงเอ้ย เขาขุดแล้วเพิ่นจังได้ได้ เสร็จไปแล้วตัวหนึ่งน้องมวยว่ะ
มัน
มาลุ้นกันปะลุง มันสิมีกบหรือจังได ฮะ
โอ้แม่
เชื่อยังน้องหมวย
จ้ะ
บ่มีซ้ำปะลุง
ต้องพูดนี่ได้ไหม
ต้องดูโหนี่
ถ้าบ่มีก็แสดงว่ามันบ่มี มันพูดไปโน่นเลยพูดนี่ใช้จะใส่ พูดมานี่ พูดไปมาสังเกตเบิ่งปลาลุงหัวหูมันเป็นอะไร
ปลาลุงเอ้ยหูงามมาเลย
มาหลุนกันปลาลุงมันใส่ จะไปถ่าย
เกิดหยังขึ้นปลาลุงบัด
โอ้ยตื่นนึงป้า ตื่นบ้า เกือบบ่ได้ โดนขึ้นมาอันคุบปรับโลด โอ้มันงาม
น้องหมวยดีใจขนาดเพิ่นบ่ได้เห็นฮู้เลยปลาลุงเอ้ย
ซองโตเลยปลาลูกเลยปลาแหล่หาย อันถ้ามันไข่นะให้หน้าก็มันไข่ของป้องอยู่ เขาต้องบอกใครให้บอกแม่นบอก มันก็เขาบ่ได้ก็เลย มันเขาซื้อ
มาเบิ่งกันปลาลุงฮู้กบ แต่จักสิมีหรือบ่มีปลาลุงเอ้ย ก็มารอลุ้นรอชมกัน น้องหมวยได้ไปแล้ว2ตัวปลาลุง แต่ฮู้นี่จักสิได้หรือบ่ได้ก็ยังบ่ฮู้
โอ้ไหนเคน มานั่งดีๆก่อน
เกิดหยังขึ้นปลาลุงเสียงหือแล้ว มาเบิ่งกันก็
เป็นผงใหญ่แท้
คืออยู่ได้น้องมวย
คือคงโลงคงโลงวะ
เจอเห็ดแห้ง เด้อ
บ่แม่นกระปู
กระปูปะลุงเอ้ย ปูนาคาเฟ่ เจ้าสอนเจ้าน้องมวย
ไม่รู้สิคะ
ออกมาดู
ขึ้นมาเถอะ โอ้ย ไม่จำปูเน้นๆมันบ่มีมันบ่ถูก
โอ้ เอาเข้าไปเรื่อยๆ น้องมวยสิได้นอนใส่แล้วปะลุงเอ้ยบาด ไปจักสิได้หรือบ่ได้ มาลุ้นมารอส้มกัน คู่ที่4ปะลุงเอ้ย ไปได้น้องมวย
ตัวคนคิดตัว
บ่ได้วะ เอาน้องมวยจนเมื่อยเลย จนได้นอนใส่
จริงหูมันก็งามแต่ก็รู้แต่ว่า มันบ่มีมันบ่ทันได้เข้า
เอาสลับไปทางไหนต่อน้องมวย
ได้หรอก
ลมกับผัดปลาลุงเอ้ยเย็นนั่นเลย
นี่เฮ้ยเฮาหลอดแถวกลาง
จากที่คุดกันมาแล้วปลาลุงเอ้ยน้องมวยเพิ่นก็เมื่อยแล้วฉันเฮาก็สิได้กลับกันแล้วปลาลุง
เดี๋ยวเฮารอลุ้นคุ้มนี่ก็ปะลูกเอ้ย
น้องมวยเพิ่นว่ารอลุ้นซะก่อนคุ้มนี่ สิมีหรือบ่มีก่อนกลับ หูนี่เป็นหูสุดท้าย
แต่น้องมวยก็สิบ่ได้กลับดอกปะลุงเอ้ย ไปหาบุกต่อ
หูสมงามแท้น้องมวย มันก็อาจสิเห็นบ่แจ้งดอกปลาลุงเพราะว่ามันมืด อยู่ในหูในคุ้มก็ได้ บ่ได้ถ่ายให้ปลาลุงเบิ่งพอใกล้ๆมันก็ถ่ายใกล้บ่ได้ เฮาขุดลงไปมันมืดมืดปลาลุงเอ้ย
บ่เฮ้ย อะไรหูมันคือเอียงอยู่นี่วะ
เจ้าก็มารอลุ้นกันปลาลุง ตอนเพิ่นขุดแล้ว ขุดไปเรียบร้อยเป็นได้น้องมวย
บ่ได้ปะลุง
เฮาก็สิได้กลับกันแล้วจังได๋กับพ่อกันโอกาสหน้าปลาลุง
ได้กบสองตัว
มาเบิ่งกบกันปลาลุงเอ้ย มีอยู่กบจักตัวนี่
สองตัว
2ตัวปลาลุง อยู่ในของ มาฮอดนี่ก็สมาพระควรแล้วปลาลุงเอ้ยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้จังได๋ก็พ้อกันโอกาสหน้าปลาลุง
สบายดี
สบายดีพาน้องมวยมาหาเลาะทงไห่ทงหน้าปะลุงเอ้ยหลังจากที่ไปกวดท้องตรวจท้องเนาะ สบายดี